เฮ้ย
เป็นไรนะ
โอ้ก็อีแค่เอากระจกไปส่งให้ชาวบ้านมันจะยากอะไรขนาดนั้นล่ะคร
เออัพวกเรามันมือโปรการขนส่งอยู่แล้ว
บ
จริงเหรอ
ถ้าอย่างงั้นฉันฝากของฉันส่งด้วยได้เปล่า
แน่นอนเราเป็นเทพออบบี้
แล้วถ้าสมมุติมันแตก
อะไร
พวกนายรับผิดชอบให้ด้วยได้ไหม ฉันไม่อยากส่งอะ ฉันกลัวแตกอะ
โอ้ย
อ้าว
แล้วดูกระจกดิที่นี่มีกระจกทั้งลายคิตตี้ลายแบบว่าลาวา
ลาวา
นะลายดอกไม้ลายน้ำแข็งอุ้ยหลายอย่างมากเลยแต่ว่าวันนี้ที่ฉันจะไปส่งนะจ๊ะจะเป็นกระจกสุด <laughs> สุดธรรมดา
กระจกธรรมดาเหรอ
ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยฉันอาจจะมาเปลี่ยน skin นิดหน่อยก็ได้เอาล่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ยังยิงยาวปากกาเป่ายิงชุ
อ๋อ
ยิงชุบยังไง
บ นี่เลยฉันจะอยู่ตรงนี้มีใครจะมาเฮ้ยจุ๊บแจงจะคู่กับฉันเหรอ
มาๆๆ ๆ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> แน่ใจ นะ
normal normal พอนะ
เออว่ะฉันไม่น่าคู่กับนายเลย
normal พอนะ
เพราะว่าถ้าคู่กับนายแล้วมันอาจ
ไม่สน
ถ่วงนะคนนั้นน่ะ
เฮ้ย ๆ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 
เย้
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยดู
ตอนนี้
โหเดี๋ยวเดี๋ยว
แขนดิ
ถึงเวลาที่พวกเราจะทำการขนส่งกระจกแล้วยืด
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวจะบิด
ดูแขน
ก่อนยืดยืดยืด
โอ้โห
โอ้กระจกของเรานี่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นตามแรงลมนะดูสิมันปลิวอะไรขนาดนั้นอะ
เฮ้ย
ดื้อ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 
เฮ้ยเฮ้ยมันมีเวลานะเพื่อน
ดาดาดา
เฮ้ยงั้นเรารีบไปส่งเร็วเพื่อน
ดื้อดื้อ
เฮ้ยเวลามันไปได้เรื่อยๆตอนนี้เนี่ยหน้าที่ของเราคืออะอะไรอะเมื่อกี้จะเห็น
เฮ้ยมี
ใครล่วงมีใครล่วง
เห็นมีมีรถแบบกระเด็นออกไปตรงนั้นด้วยโอ้โห
ไอ้ว่าเรา moonwalk เหรอ
โอ้ยนั่นมันจุด
moonwalk ส่งกระจก
สามแยกเขาบอกว่าสามแยก
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เอาทำไมอยู่อ่ะ
นี้มันมีผี
ไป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 
มันทำให้รถคว่ำเฮ้ยใจเย็นๆเพื่อนแล้วก็ไปส่งให้บ้านมหาเศรษฐีเหมือนกัน
ไปเร็วไปเร็ว รอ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 
รับนะ
ใจเย็นๆจุ๊บแจงโอเค
รอ รอรอก่อน รอก่อน รอฉันนะ
รอก่อนนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเอ้
ไปๆ ๆ ๆ ๆ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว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 
ยเอ้ยเอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยชุบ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 
เฮ้ย
ธรรมดาธรรมดาจุ๊บแจงระวังตรงนี้โอ้โห
เอ้ย
ระวังอยู่
โอ้โห
มันมีเส้นทางที่เป็นแบบเหว
ระวังอยู่
เอา
ลึกอยู่เห็นไหมนะ
เอาใครตกใครตกตะเกียบ
มา ๆ ๆ นายเดินมา
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
ตะเกียบ ขึ้นมา
พี่เกดพี่เกด
ขึ้นมา
จับไว้พี่เกดจับไว้โอ้โห
ขึ้นมา ว้า
จับไว้ ฉันว่านะเส้นทางการสร้างบ้านของมหาเศรษฐีน่าจะไม่รอดแล้วล่ะจุ๊บแจงดูจากสภาพ
ไปมา
เฮ้ยเริ่มตรงไหนแล้วเนี่ย
พี่ไม้จะพูดถึงแล้ว
ใช่
อุ้ยเราเราเรานำเข้ามาเลย
น่าจะ
อ้าวเห็นไหม
ทำไมไม่ดูรูล่ะสลัด
ตะกิดเราต้องเดินตรงปลายปลายเรากิด
ขอโทษ
ข้างๆ
ขอโทษช่วยฉันด้วยโอ้ยโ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 ย
นายโดดมา
รอก่อนรอก่อน
โดดมา
โอ้ยจุ๊บแจงเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บแจงยืน
เอ้ย ฮะ จกแตก
ยืนพี่ไว้จุ๊บแจงยืนจุ๊บแจ
แล้วจะยื้อยังไง
ง จุ๊บแจงอย่าจุ๊บแจงอย่าเอื้อ
อุ้ยเอาทำไมอ่ะฮัลโหล
จุ๊บแจงยังอยู่ยังอยู่
ฮะ
รอเพื่อนรอเพื่อน
ในสายไหมจุ๊บแจง
ยังอยู่
ทำไมทำไมเมื่อกี้ตายวะ
ฉันอยู่นี่
ไม่รู้
เมื่อกี้ฉันน่ะตกรูไปนิดนึงอะสิแต่ไม่เป็นไรเรากลับมาได้แล้วโอเค
โอเคค่อยๆนะ
มาๆ ๆ ๆค่อยๆเดิน
ค่อยๆนะเพื่อน
อันนี้มันเป็นเอ่อทางบันได
ค่อยๆเดินอันนี้มันตกร่องได้นะ
ตะกิดเราออกขวาออกขวา
นะเราต้องอยู่ในจุดศูนย์กลางเข้า
ออกขวา
เฮ้ยรถมารถมา
ไว้
มา
รถมารถมาเอ้ยรถรถ
มีรถมีรถมีรถ
เฮ้
เฮ้ย
โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย
้
อุ๊ย
มันเกินไปแล้วความ
เอาไงอะ
สล็อตให้ออกเลยสล็อตให้ออกไปเลย
อันตรายของของรถเอ้ยฉันว่านายอ่ะอ่อนหัดเกินไปนะดูพวกเราซะก่อนแล้ว
เอาเอาล่วง
เวรกรรม
เอาแตก
มันตกไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้า กระจกเอ้ย
เอา
ไอ้ไอ้อะไรวะ
รถรถกิ้งก็โดน รถกิ้งก็โดน
<laughs> นายแหลมมาสลัด
เออสล็อตแหลมอ่ะ
กระจกแหลมเดี๋ยวรอเขาก่อนรอเขาก่อนกระจกกระจกเขาแหลมเมื่อกี้เขากระจกเขาแหลม
โอเคโอเค
แหลมเฉย
งั้นตอนนี้เราใช้ความเร็วเข้าสู้เลยนะจุ๊บแจง one two three ไปฮึบ
โอเค ไป
ฮึบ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 
เออหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาหลบก่อนหลบก่อน
ฮึบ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  ฮึบ เอ้ยเอ้ยหลบหลบอย่าแหลมหลบอย่าแหลมเออเออเอ้อไอ้เขียวไอ้เขียวเอ้ยไปไปไป
อย่าอย่าอย่าแหลมอย่าแหลมมาแล วแล้วค่อยๆกิ้งมาไป ไปแล้ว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 ระวังตกร่องระวังตกร่อง
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
เอาเอาบอกว่าระวังตกร่องผมตกไปแล้ว
ยื้อยื้อเข้าไว้
เอาโถ ไหว
ยื้อเข้า
ยื้อ
ไหมเนี่ย
ไว้จุ๊บแจงยื้อเข้าไว้ฉันค่อยๆปีนขึ้นไปเออเออเออเธอลากฉันไป
ยื้อได้เลย
ได้เหรอวะ
เลยลากฉันไปในจุดที่
เร็ว
อย่าง
ลากไปในจุดที่
เร็ว
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
เร็ว ตรงนู้นเร็ว
เทคนิคของเราคือการย้อยเทคนิคของเราคือการ
ทำไมไหม
ไปเร็วไปเร็วเร็ว
ย้อยย้อยไปย้อยมาเออเออไปถึงจุด
เฮ้ยเฮ้ย
checkpoint ให้ได้เพื่อนเฮ้ยเออฉันจะค่อยๆฉันจะค่อยๆไต่ไต่ไปจากด้านข้าง
โอ๊ยยากเหลือเกิน
อ้า
ระวัง
สองคนนั้นเขาอะไรของเขาอ่ะ
โอเครอเขางี้แหละ
เฮ้ย
เห็นไหมฉันบอกแล้วเรามาถึงจุดนี้ได้มันไม่ใช่เพราะโชคช่วยมันเป็นเพราะ
มาไกลอยู่ สล็อต เอาจริงๆนะ
ฉันหย่อนลงไปอ้าวแล้วแล้วเธอจะได้ไปทำไมอะ
นายอะดูทางมั่งเวลามันมีรูอะ
ฉันก็ดูอยู่เนี่ยเธอใจเย็นเฮ้ยเธอนั่นแหละกำลังจะทำให้
โดนแน่
ไม่บอก
กระจกแตกนี่กระจกมหาเศรษฐีนี่ร้าวเลยเนี่ยร้าวร้าว
เอออย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งบอกอย่าพึ่ง
อ้า
<laughs> โอเค
พอเราค่อยๆเดินดีกว่า
ฉันว่าฉันกระโดดดีกว่าสร้างความน่าตื่นเต้น
ฮึบฉันโดดมา
อ่ะต่อไม้ไป
เอาไงเอาไงเอานะ
ฉันโดดมา
ไปไป
ฮึบ
ดึบดึบ
เทคนิคของเราคือการเอ่อกระโดดแล้วก็มองทางไปเรื่อยๆใช่ไหมจุ๊บแจงนี่
โอเค
ใช่เฮ้ยตรงนี้เราต้องกระโดด
พวกเรามีความยืดหยุ่นทางเรื่องของเอ่อวงแขนของเรานะ
ระวังฮึบ
เฮ้ยจ้ามาเอาจุ๊บเออเออเฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังรู
า
แขนยืดเป็นลูฟี่ตอนนี้
ระวังรู โอเค
เรียบร้อยเรียบร้อยนี่คือจุด checkpoint ที่ยิ่ง
โห โอ้โหสามเลนเลยโอ
เฮ้ยเชิบ
ใหญ่
โอเค
อืม เป็นไงเป็นไง
อุ้ย
แต่ว่าได้อยู่ไป
เฮ้ยต้องถนนใหญ่อ่ะ
ตอนนี้เวลาผ่านไปเกือบหนึ่งนาทีแล้วพวกเราสามารถมาเอ้ยจุ๊บแจงรีบไปอะไรขนาดนั้นอะจุ๊บแจงเดี๋ยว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 
เร็วเร็วเร็ว
ไปไหมไปไหม
ตื้อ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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
เร็ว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 
เอาเร็ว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 
ตื้อดื้อดื้อ
เอ
เอาเร็วเร็วเร็ว
ดื้อดื้อดื้อ
อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดื้อดื้อ
เอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ไป
ยกยก
โอ้ย
ยกยกทันยก
รอดได้ไงวะ
ยกทันยก
สุดยอดสุดยอดฉันว่าเทคนิคของพี่กิตโอเคนะเป็นการกระโดดหลบโยกอ่ะ
ฉันว่าอันนี้นะ ฉันว่าอันนี้เราต้องชิดขวา
อันนี้ wrecking ball wrecking ball
เราต้องชิดขวาเพื่อน
ข้างหน้าเป็นเขตก่อสร้างเราต้องระวังให้ดีๆไป
ไป
ไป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 
เออยกหลบยกหลบยกหลบ
เฮ้ยเอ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 ้ย
เฮ้ยมียกลงโอ้ย
ยกหลบยกหลบ
มาถึงจุด checkpoint ที่สองแล้วเฮ้ยเฮ้ยพวกเราบังทางไม่ให้มันไปดีกว่า
แน่ใจเหรอว่าบังได้อะกระจอกปะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกเราเนี่ยคือเอ่อคนที่ขนส่งกระจกที่เก่งที่สุดในโลกใช่ไหมจุ๊บแจอะเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอันนี้
ใช่
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรอะไรกระเด็นอะอ้าว
มีอะไรตกแล้วเอ้ยเฮ้ย
อุ้ยระเบิด
เฮ้ย
มันใส่ระเบิดใส่เรา เฮ้ยไอ้พวกนี้มันมันแผนการมันชั่วร้ายมากมันจะมันจะตัดพวกโอ้ยเฮ้ยแล้วนั่นอะไรน่ะ
อุ้ยระวังระวัง ติดกันติดกัน
ระวังเพื่อนเดี๋ยวไปพร้อมกันไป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 
เฮ้ยนี่คือเขตก่อสร้างนะ
ไปไปไป
คนที่จะขนกระจกไปตรงนี้ต้องระวังให้ดีโอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย้
ย
โยกเทคนิคโยกหลบ
ฉันว่าเราวางระเบิดใส่มันอีกเลยดีกว่าไหมจ๊ะที่รักโอ้โหขอให้ขอให้กระจกขาดค่ะ
อ้าวนั่นไงแตก
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
นั่นไง
สมหน้าสมหน้า
ตลอดเร็ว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 
เวรกรรมมันมีอยู่จริงไอ้หนู
เอ้ยไปเลยไปเลยไปเลยไป
ไปเลยจุ๊บแจงไปเลยไปเลยไปเลย
ยกยังไงดิ
อย่างเร็วอย่างเร็ว
โอ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมือผมเป็นงั้นนะมือผมอย่างนั้นนะ
อ่ะข้างหน้าเป็นสะพานสะพานแบบยกสูงนะค่อยๆค่อยๆอื
ฉันว่าเราไต่ได้เพื่อน
ม
โอ้โหเดี๋ยวนะอ้าวไม่
เราไต่ได้เราทำได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่
เอาทำไมเอาเอา
เฮ้ยพี่ไม้ เอ้าเอ้าเอ้าลาก่อน
โอ้
เดินมาเดินเดินมา
โทษทีนะคนอ่อนแอก็แพ้ไปนะเพื่อน
มือมันยกสูงกว่าเพื่อนทำไมกัน
เออ
จุ๊บแจงเธอต้องเดินไปก่อนเลย
เยอะ
เราเราต้องยังไง
ว้ายมันหมุน
อุ้ยหมุนใหญ่
มันหมุน
โอเค
เลย
เลยขนาดนั้น
อยู่ไหนเดี๋ยวผมไปนะ
เดินมาเดินมา
ก็ต้องไปก่อนหรือเปล่า
เออสวยสวยสวยมามามา
ไป
สวยเลยสวยเลย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมือเราไม่ได้ยืดได้นานขนาดนั้นนะขอโทษทีนะ
ไปเฮ้ยอีกนิดเดียว
จุ๊บแจงเธอคิดว่าเราควรจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันไหมอะฮะ
ไม่ต้องหรอกเราอยู่ตรงนี้แหละฉันว่าปลอดภัยกว่านายเดินมา
สร้างความน่าตื่นเต้น
โอ้ my god เนี่ยโดดพร้อมกันหนึ่งสองวุบ
อ่าทำไมมา
เฮ้ยรออยู่
ไป
ไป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 เพื่อนไป
ไป เอ้ยอันนี้มันมันลอง
หนึ่ง
อ่ะเอ้า
ตั้ง
เอา
เอ้
อ่ะดึงไปไปเลย
ยจุ๊บแจงว่าเฮ้ย
เฮ้ย
ไปเลย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินมาเร็ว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 
เฮ้ยเอาพี่ไม้
ไปเลย
นายมาอยู่ในจุดนั้นอีกแล้วเหรอ
เออห้อยไปห้อยไปเออเดินไปนู้น
วิถีทาซานวิถีทาซานนะ
เอ้ยเออเอาเอากันห้อยกันห้อย
ไอ้ไอ้
เร็วเร็ว
เฮ้ยเขาสามัคคีคือพลังมากเลยจุ๊บแจง
อุตส่าห์ทาซานแล้วนะ
คือพลังเลยคือพังอะดิเราเนี่ยสามัคคีคือพลังของแท้
ไปไปต่อไปต่อ
ซื้อก่อน
เทือกเขาไหนก็ไม่เท่าเทือกเขาในใจเรา
เอาเรามาถึงนี้เลย
ใจของเรามันแข็งแกร่งดังหินผาอะชืบ
อ่า ตามเข้าไปตามเข้าไป
ตามไปดิ
อย่า
ไปเลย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  เขาบอกว่าจุดนี้เราต้องหยุดนะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
หยุดแบบไม่มีอะไรกั้นไม่มีอะไรกั้นเราได้อยู่แล้
เอ้ ยเอาอีกแล้วเหรอโอ้ยฉันเสียวเสียว
ว
เอาไงดี
มาก ไป
โอ้ยเรายังไงดีอะ เอาไป
ไป
แล้วขอขอขอพักกันหายใจ
เฮ้ยโดดโดด
โดดโดด
โดดโดด
อะไรอ่ะขอทำอะไรกันอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบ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 โดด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 อืมไงล่ะ
โดดโดด เทคนิคยกหลบเทคนิคยกหลบ
ฉันว่านะบริษัทกระจกไม่ร้าวการช่างของพวกเราเนี่ยน่าจะขนส่งไปยังบ้านมหาเศรษฐีได้ง่ายเลยนะเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะเพื่อน ไม่แล้วบ้านมหาเศรษฐีอ่ะคือซื้อไกลเกินปะไปสั่งกระจกแถวนู้นดีไหม
นั่นน่ะดิ ฉันว่าขนส่งทางเครื่องบินดีกว่านะถ้าอย่างนั้นอ่ะโอ้โหแล้วข้างล่างเป็นต้นกระบอง
โอ้โห เก็บไปก่อนเลย
อะไรอะ
เพชรเหรอนะ
กระบองเพชรเต็มไปหมดเลยอะ
นี่เรามาสู่ยุคทะเลทรายแล้วนะเราข้ามทวีปมาเลยหรือหรือไง
ส่งไกลจัง
ไปเลยจุ๊บแจงไปเลยไปเลยไปเลย
มองก็ไม่ค่อยเห็น
อ่า
เอ้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ย
นี่มัน zipline เหรอฉันถามจริง
โอ้โห เขาบอกว่าด้านหน้าคือการโรยตัว
กระกระจกวางเหรอ
เขาบอกว่าให้เราเดินไปมันจะมี zipline จุ๊บแจงเดินไป
กระจกพาดได้ไหม
มันจะมี zipline โออีโออีโอโอ
ที่นี่เนี่ยนี่นี่นะนี่นี
เอ้ยทำไม่ ลองกระจกพาดดูดิ
ไหนอะมา zipline ยังไงก่อน
พลาดได้เหรอ
อะไรคือ zipline
zipline ก็คือสายเคเบิลไง
ไม่แบบนั้นเหรอแบบ
เฮ้ยวู้ โอ้ พลาดอะไรวะ
อะไรอะ
หายไปเลย
เราเราเราไปแบบปกติดีกว่าเนาะจุ๊บแจงเนาะ
ไม่เอ้ย ไม่วู
<laughs>
แบบนั้นมั้นฉันว่ามันดูก้าวร้าวเกินไปอ่ะ
เอา
ไม่ใช่ก้าวร้าว
โอ้โหเอ๊ะตรง
มาไหนเนี่ย
ธรรมดากระจกร้าวด้วยแล้วเขาไปเกิด
ไหนเนี่ย
อ้าว
ตรงไหนก็ไม่รู้
อันนี้นายพร้อมไหมฉันถามก่อน
เอาเกิดข้างหน้า
ไป
ความพร้อมน่ะเหรอ
ฉันมาแล้ว
อะไร
เฮ้ยเรามาเกิดข้างหน้าเลยเหรอ
เอาเลยเหรอ
ใช่ใช่เรามาเล่น zipline เลย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
อุ้ยไม่มีทางไม่มีทางจะได้
เป็นไงวิชาอ้าว
เลย
บาย
ะ
จุ๊บเจงหงายท้อง
วิชากระจกหมุนทำให้เรามาถึงนี่เลยเพื่อน สุดยอด
เธอเดินช้าเกินไปนะจุ๊บแจงใช่ว่า
เออ
มา
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรแล้วมันเกี่ยวข้องกับ
คนละฝั่งคนละฝั่ง
skin กระจกของเรา มันทำให้เราอ่อนขึ้น
เดี๋ยวนะถ้า
เราต้องโชว์ความรวยให้กับคนได้เห็น เอาเป็นว่าผ่าน world นี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระจกให้มันดูหรูหราขึ้นกว่านี้
ได้ครับ
โอเค
นะโอเคไหมจุ๊บแจง
เป็น checkpoint นะ
โอเค จัดไป
ไปไป
ไปเราไปอย่างเร็วอุระฮะ
กระโดดแบบมืออาชีพ
บุระฮะ บุระฮะ
บึ๋ง
บุระ
อะบึ๋งกระโดด นี่คือการแบบว่า
โดดมืออาชีพ
เก็บไปก่อนนะ
อ้าว
อ้าว
บ้าเหรอ
ไอ้มืออาชีพเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ
ไม่นะ
ฉันกดเองฉันกดเอง
professional
ฉันกดเอง
ซึมเลย
มืออาชีพแบบใด
ฮึบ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 
ฮึบฮึบอุ้ย
อยากมีกระจกสวยๆแบบเขาบ้างจัง
คือฉันน่ะซื้อกระจกไว้แล้วเว้ยเพื่อน แต่ว่าฉันน่ะ equip แล้วอะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นน่ะ
ฉันคิดว่านะ
เออทำไม
กระจกของเธอน่าจะเป็นกระจกปลอมอะ
กระจกแท้
กระจกแบบลดราคา
กระจกฉันมีดอกไม้ด้วย ฉันไม่อยากจะบอก
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งโม้เรื่องกระจก
อุ้ยข้างหน้าทางเดินลำบากจังอ่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าเป็นกังหันลมนะครับ
โอ้โฮ
เก็บไป
เมื่อผ่านกังหันลมไปได้เนี่ย
ไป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 วืบ
เราจะสามารถไปบ้านมหาเศรษฐีได้จุ๊บแจง
โอ้โอ้ โอ้
ฮึบ
เฮ้ย
โอ้โอ้
ฮึบ
อะไรโอ้โห
โอ้อะไรวะอะไรกันเออ
อ้า กระโดด
มันม้วนน่ะ
ทำไมมันหมุนล่ะ
โอ้เรารอดมันมาได้ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
มันเกิดตรงนี้วะ
ไอ้บ้าน่ะ
เอาข้ามไปได้ไง
เรามาได้เกินครึ่งไงวู
บ้าน่ะนี่คือเทคนิค้การเกิด
วู้ฮู้
เฮ้ยพี่คิดพี่ไม้แล้วหน่อย
รอแป๊บ
เฮ้ยคุณไปตรงนั้นได้ไงก่อน
เร็วดิรอนานแล้วเนี่ย
โอ้โห
มาเดี๋ยวเราจะดูครับ
เราต้องโดดพร้อมกันตะกิด อันนี้อะไรหนึ่งสองสาม
นี่ฮะ เทคนิคของนี่ช่างกระจกเขา
เฮ้ยจกไม่ไป
กระจกมันมันมัน
เรียกว่าช่างใหญ่นะช่าง
จกไม่
กระจกมันไม่
ใหญ่
ไป
ผ่าน กระจกมันไม่ผ่านมา
เฮ้ยอะไรนั่นอะไร
กระจกมันไม่ผ่านมา
<laughs>
คือคนผ่านแต่กระจกมันไม่ผ่านมา
ทำไม
จุ๊บแจงเราชิวจังเลยเนาะ
เออ นี่เราโดดครั้งเดียวแล้วเราผ่านแล้วนะเนี่ย เราสุดยอด
นั่นน่ะดิเรากระโดดผ่านแง่งที่สองมาได้แล้วเราก็ผ่านไปที่จุด save เลย
ไม่ นายอะเอาตัวเข้ามาใกล้ๆหน่อย เพราะว่านายอย่าไปอยู่ตรงใกล้ตรงที่มันจะตก
โอเคได้เลย พี่กิพี่มา โอ้โหนี่ดูพวกเขาพวกเขาต้องเดินมา
ต้องเดินใหม่
โอ้ย
เออมันเดินใหม่ตลอดเลยโอ้
นี่คือการวิวัฒนาการของพวกลิงแล้วนั่นอะไรลอยออกมาเต็มไปถึงกังหันเล
โอ้
<laughs>
ย
สล็อตฉันขอหลับแป๊บนึงนะถ้าเขามาแล้วปลุกฉันด้วยโอเคปะ
พวกลิง
เออฉันก็คิดว่างั้นเหมือนกัน
อืม เดี๋ยวเราไปปลุกเดี๋ยวเราไปปลุกเราใจเย็นนะ
อย่าเข้ามาเอา
อ้าว
เฮ้ยเอา
อ้าว
อ้าว
ว้า
สวัสดี
วหวัดดี
เฮ้ยนี่พวกนายฟ้ามันเป็นใจเหรอฟ้ามันแบบ
เทคนิค ไม่เทค
ไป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 
ว่าช่วยเหลือพวกนายสินะ
ไปแล้ว
มันเป็นเทคนิคใหม่ตายไปเรื่อยเดี๋ยวก็ชนะเอง
มาเช็ค โอ้โหนี่ checkpoint แล้ว
เฮ้ยเรามา checkpoint ที่สามแล้ว
ว้า
เฮ้ย
ยอด
โอ้
ใน checkpoint นี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าไม้ที่มีอยู่มันเป็นไม้
ว
อ้าว
พวกแกไม่เห็นเหรอไม้หมุน
เห็น แต่ฉันเห็นว่าไม้มันหมุน
ไป
ไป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 
ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันเห็นไม่เหมือนกันเนอะ
เหมือนกันดี
ใจเย็นๆเอ้า
อ้าว เขามา
เอานายโอ้นายโกงอีกแล้วนะ
จุ๊บแจงจุ๊บแจงกลับไปจุ๊บแจงกลับไปก่อน
อ้าว
เอา
จุ๊บแจงกลับไปก่อนเราเราผ่านไม้หมุนหน่อย
อะไรอะอือ
เอ้า
นี่ทำไมตุย
พี่มันเห็นไม่เหมือนกันเหรอวะ
ไม่จอเดินมาได้เลย
ไม่ ไม่ ไม่ได้ เมื่อกี้ได้เห็นไม้มันหมุนอยู่
อ่ะ
เรากลับ checkpoint world สามใหม่ไหม
เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวรอ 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 อ่ะเนี่ยแจงเห็นแล้วพอได้อะ
เพราะว่านี่มันเป็น world สามแล้ว checkpoint world สามใหม่ดีกว่ามา
อ้าว
อ๋อมันโดนมันโดนไอ้ต้นไม้ข้างๆไม่ได้ด้วย
ล็อบบี้ล็อบบี้ล็อบบี้
มาข้างๆไม่ได้ด้วย
เพราะว่ามันมันเหมือนกับแบบพอเราไอ้นี่เสร็จปุ๊บอะแล้วแล้วมันไอ้นี่เกินไป
พี่ซื้อกระจกใหม่ไหม มีกระจกทองด้วยคนรวย
ฉันว่า
เอาไปตายไปตายล็อบบี้กลับได้ไหมนี่
เอาวะ เฮ้ย พี่กระจก error
ฮะ
โคตรเท่เลยพี่แป้ง กระจกใหม่ Glitch Glass
โอเคกลับ
นี่ฉันเอากระจกอควาเรียมดีกว่า
เป็นจกไหมเป็นจกไอ้คอลเล่นนี่มันใสดีนะมันน่าจะดูดี
เออ
มี Glitch Glass ด้วยนะ
แต่แบบ
เนี่ย
อันไหนอันไหนกริช
มาใช้กระจกอควาเรียมเอ้ยใช้กระจก
โอ้โห
beach ดีกว่ากระจก beach เมื่อกี้ฉันได้มาละ
เท่าไหร่วะสองสี่เก้าอ่ะ
มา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 แจ้งมาต่อย
โฟเซนดูกับตะกิดน้ำแข็งผมซื้อก่อน
อ๋อซื้อเหรอ
เออ
เฮ้ย
นี่
เข้มๆมาซื้อแล้วไป
ข้ามมาที่ world สามทั้งทีก็ต้องเปลี่ยนกระจกใหม่สินะ
อันนี้นี่
โอ้ยกระจกอย่างเท่อะมีร่มด้วย
ดูนี่ซะก่อนอลังการนี่เป็นกระจกฟรีจาก
เอ้ย
โอ้โห
น้ำแข็งเว้ย
เซิร์ฟเวอร์นะจ๊ะสวยงามอลังการมาก
กระจกน้ำแข็ง
แล้วดูข้างหน้านะดิเฮ้ยจุ๊บใจอย่าพึ่งนะฉันสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเออเป็นต้นไม้ยืนต้นที่มันหมุนได้ตามแรงลมดูดิโอ้โหอ่อนแอ
ใช่ฉันก็เห็นเหมือนกันเดี๋ยว
โอ้
เวอร์
นะไหนเพิ่ง
โอเคโอเคงั้นเราเราตั้งลำมาก่อนนะ
โอเคเนี่ยไปได้แล้วไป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 เพื่อนไป
เพิ่ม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 ไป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 
ฮึบ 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 ระวังระวังระวัง
ไป
ไปด้วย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 ไป
ระวัง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ด้วยไปด้วย
เอ้ยเอาเอาเอา
ไปเลยไปเลยไปเลยเอา
ตัวอะไรอ่ะ
แตะ
เออตะกี้เทนเทนเออ
เฮ้ยเหมือนต้นไม้ต้นไม้ที่เราเห็นมันมันหน่วงกว่ากันนิดหน่อย
อ้าว
อ่าถึงแล้ว
ไม่เหมือนกันเหรอ
เอาล่ะตอนนี้ถึงเวลาการข้ามแผ่นไม้ไปนะจ๊ะขึ้นก่อนขึ้นแผ่นไม้ก่อนเอาจุ๊บ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เออเดินเอาโอ้โหโอ้
ไม่อยากเชื่อนะก็ไม่บอก
อ้าว
ตามไปด้วย
ยืนอยู่บนแผ่นไม้ก่อนได้ไหม
เอ่อแผ่นไม้เราต้องเดินตามแผ่นไม้ด้วยครับ
ต้องเดินตามด้วยครับห้ามยืนเฉยครับ
ไม่นายห้ามเดินเฉยเพื่อน
โอเคโอเคโอเคจุ๊บแจงเรา
อ้าว
หนึ่งสองสามฮึบ
เดินตามแผ่นไม้นะหนึ่งสองสามเอ๊บเอ๊บเดินเดินเดิน
อะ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 
เดินตามเดินตามแอะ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 โดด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 
เออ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 โดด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  โอเค
อ่ามีคนรั่ว
โดดโอ้
เอาดึงดึงมาดึง
โ
ลากฉันลากฉัน
ดึง
ห
ดึงอยู่
ไปดีกว่า
ดึงดึงจะไปดึงจะไปคุณจะจะค่อยๆเกาะขึ้นไปอึ๊บฮึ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 บเฮ้ย
เร็วเร็ว
ฮึบฮึ
ไอ้จุ๊บใจ
เร็วเร็ว
บฮึบฮึบ
ดึงดึงฉีกฉีกซ้ายนิดนึงฉีกฉีกซ้ายนิดนึงฉีกขวาเอ้ยเอ้ยขึ้นมาแล้
โอ้สุดยอดว่ะโหมี
โอ้
ว
เทคนิคอะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหลาย
เหนื่อยเหมือนกันไปครับเราต้องแบกกระจกชายหาดนี้ไปถึงบ้านมหาเศรษฐีให้ได้รู้สึกว่ามันจะมีสี่ checkpoint นะทุกคนเรามาถึงสามแล้วข้างหน้าก็ไม่มีอะไรอันตรายเท่าไหร่หรอกก็แค่
โอ้โหรถเก่งพร้อมกัน
เอ่อรถสามอันกลิ้งมาแบบบอยแบนด์
โอเคเราต้องอย่างนี้ว่ะ
ไป แนวตั้งแนวตั้งแนวตั้งดิ
โอเค
อ้า
เอา
ค่อยๆนะจุ๊บแจค่อยๆแล้วมือเธอค่อยๆยืดคืออะไรเนี่ย
อ้าว
เราต้องแนวตั้งแหละ
ฉันเหมือนได้ยินเสียงกระจกใครไม่รู้แตกอะนาย
น่า
ท่านไง
ได้ยินปะ
จะเป็นกระจกเออคนที่หล่นลงไปข้าง
เรียบร้อย
เดี๋ยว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 อย่าแหลมอย่าแหลมอย่าแหลม
ล่างอะ กระจกอีวาและกระจกไมกี้
เอออย่าแหลมอย่าแหลมอย่าแหลมไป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 เอออย่าแหลมอย่าแหลมอย่าแหลม
เราสามารถเราสามารถไปตรงกลางได้แล้วนะเฮ้ย โอ้
อ้าว
แตกต่อหน้าต่อตา
อ่า
เอือ
ผมเห็นต้นไม้ยืนนิ่ง ๆ เน็ตเป็นแล้วเปล่าวะ
ไม่นี่
ช่องเราอยู่ตรงกลางไหมเราเราเดินเป็นแนวตรงไหมจุ๊บแจง
เดินอยู่นะ
โอเค
อีวายืนนิ่ง
โอเค อ่ะหายแล้ว
ฉันซื้อให้
อ่ะฉันซื้อแล้วเหมือนกันอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นหนึ่งสองสามไปเร็วเร็วเร็ว
ซื้อสองต่ออีกใจเย็นนะใจเย็นนะ
เร็ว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 
นี่ ๆ เดินเดินนี้เดินนี้เดิน
นี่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 เราเรายืนเรายืนขนาบกันแบบนี้ก่อนเออ
เร็ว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  อันนอ
ไปๆ
ไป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 เออ
ๆ ๆ ๆๆเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีคนเรียนแบบว่ะมีคน
ได้อยู่ ๆ
ไป
ไป
เรียนแบบ
ไปคนฉลาดไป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 อุ๊บเอ
ๆๆ ๆ ๆ ๆเฮ้ ย อีกทีหนึ่ง
้ยอีกหน่อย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 
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งไป ๆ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  ว้าว
เอ้ย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย
เทคนิคของพวกเราซะก่อนจำแล้วนำไปใช้นะพวกเด็กกากค่ะ
เฮ้ย
<chuckles>
เราผ่านมาก่อน
ต่อไป
ใช่ โอ้ย
ข้างหน้าก็เป็นหุบเขาที่มีร่องเยอะซะเหลือเกินนะ
ร่องนิดเดียวมาก
รอดขนาดนี้มันโอ้โห เกาะได้ไงวะ
โอ๊ยกระจกอันนี้มีรังแคตกลงมาด้วยอะ
อะไร
สกปรกอะ ไปสิ
จกน้ำแข็งน้ำแข็งหิมะ
หิมะหิมะหิมะ
เหรอ?
แน่ใจเหรอว่าหิมะฉันคิดว่าน่าจะเป็นฝุ่นมากกว่านะนี่แกเอาของเก่ามาขายเศรษฐีอะเนี่ยเขาจะซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่มันคือน้ำแข็ง
มันคือรังแคของพวกนายหรือเปล่า?
เศรษฐี อันนี้มันคือน้ำ
กระจกออน
เฮ้ย
แข็งจากโลกขั้วโลกใต้นะ
เซ็น
ไอ้จุ๊บแจระวังนะตรงนี้มันมีร่องลึก
น้อง
เห็นแล้ว ๆ โอเค
ร่องลึกคอยดัก
เฮ้ย
คอยดักวัวอยู่ตรงนี้ เฮ้ย
ดัก ดักควายหรือเปล่า?
ระวังระวังระวังข้างหน้าตรงนั้นมีแพโอ้โหแพฉัน
อะ
แค่แบบไหนนะ
มีแพอันเดียวยังพอเข้าใจแพ
วันนี้ตะกิด
ไป
สามอันสี่อันเอ๊ะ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 
ต้องเดินตามต้องเดินตามเพื่อนต้องเดิน
อ่ะเดินเดิน
รอรอแพชิดรอแพชิดรอแพชิดเอา
ตามเว้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ชิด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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โดด
เออไปมัน
เอ๊ะเอ๊ะเดินตามเดิน
เดินตาม เดินตาม
เออเดเฮ้ยรอดว่ะ
ตามเดินตามเอ๊ะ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 
ตะกิดแล้วแล้วแล้วเออวู้
เอาไป โดดเอ
เอ้
ฮู้
ยนี่เรามืออาชีพเอ้ยเรามืออาชีพ
อ
เอาไปแล้ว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 เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออ
ไป ได้ไหมจุ๊บแจงได้
อุ้ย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 
เออ
เดี๋ยวฟาดตอนไหนเนี่ย
พวกเรานี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะแต่ไอ้ไม้
<sighs>
เอาไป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 
กั้นเนี่ยฉันสงสัยจังเลยว่าใครมันทำให้ไม้กั้นมันมันเด้งขึ้นเด้งลงเนี่ยฮะ
ขึ้นยังเนี่ยมาเร็ว
อัตโนมัติหรือเปล่า?
เฮ้ยไอ้บอกนะ
อัตโนมัติอัตโนมือ
ไอ้กระจกชายหาดนี่เกะกะจัง
เกะกะตรงไหนฮะ
กระจกพวกนายนั่นแหละเกะกะ
ล่มเริ่ม
ใช่
เกะกะล่มอ่ะ
เลยเต็มไปหมดโอ้
เรามีลงมีล่มกันหมดนะจ๊ะไปต่อไปต่อไปต่อ ฮึบพอมาถึงจุดสูงสุดแล้วจุ๊บแจงฉันขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม
โอ้โฮ zipline อีกแล้ว จะเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ?
ว่า
ฮึบ
เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรอ่ะมีนูบเต็มไปหมดเลยอ่ะ
สล็อต นายเปลี่ยนไม่
เฮ้ย
ฉันอยากเปลี่ยนอะเปลี่ยนได้ไหมอะ
ได้นะ อุ๊ยไม่ได้ มันไกลมากนะ นายต้องไปเริ่ม สาม ใหม่อะ
ไม่เอาอะ
ไม่ได้
เอาล่ะ ในเมื่อเรามาอยู่จุดสูงสุดตรงนี้แล้วฉันขอพูดกับนายอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะเป็นคำพูดเกือบสุดท้ายนั่นก็คือนายเห็นพวกนูบตรงนั้นไหมมันจะทำอะไรกับกระจกเราหรือเปล่า
ว่าไงเหรอ?
นั่นน่ะสิ
ฉันว่ามันต้องตีกระจกเราชัวร์เลย
เออ
บ้าพวกเราเป็นพลเมืองชาวโรบอกเหมือนกันเขาจะทำกับเราขนาดนั้นเลยเหรอปะ
ไม่แต่ฉันรู้นะนาย
ทำไมไป
เพราะว่าไอ้พวกนั้นน่ะมันเป็นคู่แข่งฝั่งตรงข้ามของพวกเราอ้าย
เอ้ ยเจ้าแจ๋
อ้าว
แล้วแตะทำไมล่ะ
ฉันขอโทษ
เอ้า
ทำไมก็เอาตามเหรอโอ้โห
<laughs>
ฉันเห็นแหละ
คิดถึงกันไง
มีคนลอยตามพวกเราเอ้ยเอ้า what วะ
ไม่เป็นไร เรามาถึงเลยเพื่อน นายดันฉันมาแล้วมันแบบมันมาถึงจุด
วัด
save พอดีไง อ้าว ตรงนี้อีกแล้ว
อ่ะ
โอ้ยฉัน
โอ้
โอ้ขึ้นไปใหม่เลย
ฉันฉันอยากให้มันขึ้นไปอ่ะจะลองขึ้นไปได้ไหม
ไม่ได้ ถ้าพี่ไปก็คือแบบไปสามใหม่เลย <chuckles>
ไม่
โอ้ผมเดินกลับไปใหม่
คนผ่าน
เฮ้ยงั้นเรารอเรารอให้กำลังใจพี่กิตดีกว่าพี่กิตขึ้นมา
แป๊บนึง
กินน้ำเลยจะกินน้ำเลย
โอ้ผมน้ำเหรอ
นี่นี่นี่
เออนะอุ้ยอุ้ยตกแล้วเนี่ย
จุ๊บแจงเธออาจจะไม่เห็นนะแต่ตอนนี้หลังจากที่พวกเราตายกระจกเราเปลี่ยนเป็นอควาเรียม
ว้าว
เย้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีแมงกะพรุน
เอ้
เอ้ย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 
ยดูนั่นสิ
มันจะไป
นั่นคือกลุ่มคนที่สไลด์ลงมาแบบ
โอ้ โอ้ โอ้
แสนน่าเศร้า
หรือว่าตรงนี้เราเราสามารถลูดได้เปล่า เราลูด
เราจะรู้ทีวะ
พวกนายจะมาเกิดที่เดียวกับฉันหรือไม่
ไม่รู้เดี๋ยวลองลูดดูสิ
เดี๋ยวเรามาดูครับเอ้ยเกิดที่
อ้าว
เอ้ย
เดียวกัน
เอากำ
เย
เยี่ยม
้เอาล่ะระวังต้นไม้นะไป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 จุ๊บแจงไปไป
ฉันว่าเรามองต้นไม้ระวังหนุ่มดีกว่า
วู้วู้ วู
เฮ้ยมามา
้
อุ๊ยตรงนี้น่า
มามามา
เอ้
กลัวอะ
ยไอพวกหนูมันน่ากลัวมากเลยมันบอกว่าเป็นชาวเมือง
เราไงดี ให้ให้พี่กิตไปก่อน ให้พี่กิตไปก่อน
เฮ้ยดูนั่นสิ เอ้ยมันมันมีกระจกเต็มไปหมดเลยอะฮะ
นี่นี่ แป้ง มันมีป้ายอยู่มันมีป้ายอยู่มันเขียนว่า
กระจกสองอันนั้นน่ากระทืบจริงๆพี่กิตพี่ไม้ไปเลย
เฮ้ย ไอ้พวกหนุ่มนี่มันจะทำลายกระจกที่มันสัมผัสโดน
ไม่หรอก
อย่าให้มันโดนดิ พี่ไปดิ ไปดิ
เออเฮ้ยมันเดินเข้ามาใกล้
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเดินเข้าเอ้ยมันเดินเข้า
อ้า
โอ้เอาต่อยเอาทำไมทำไมกระเด็นมาเนี่ย
เอา เอารอดได้
เฮ้ยมันตบจุ๊บแจงเห็นไหมมันตบกระเด็นเลยอะ
พี่ ถ้าอย่างงั้นถ้าอย่างงั้นเราไปไหม เราไปไหม?
ไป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 เฮ้ยอย่านะไอ้หนุ่มอย่ายุ่งกับกระจกฉันนะอย่ายุ่งอะนะ กระจกนี่มันเป็นกระจกกระจก
แล้วกระจกเป็นไรอ่ะ
ทำไมกระจกมันกระจกมันดำดิน
แพงนะ เฮ้ย เฮ้ยมันยังมีสามัญสำนึกอยู่นะไอ้พวกเด็ก
กระจกดำดิน
เด็กนรกนั่นน่ะ
กระจกผมดำดินอ่ะ
ไม่เป็นไรเราไปทางข้างนี้แหละ
ไปฮะไปฮะเอ้ยจุ๊บแจงอย่าเพิ่งเอ้ยเอ้า
อ้าว
อ้าว
เงี้ย
เออ
นายบอกไปฮะ ไปฮะ ฉันก็ไปดิ รออะไรล่ะ
ฉันก็ซื้อไม่ได้จุ๊บแจงซื้อหน่อยดิ
โอเค
กระจกดำดิน
เฮ้ย ซื้อไม่ได้เหมือนกันอะ
แล้วจะไปไหม
ทำไมดีกว่าแต่มันไม่ลงอ่ะ
อ้าว
อ๋อเรายังไม่ตายเหรอเมื่อกี้
<laughs> ไม่ยอมลงด้วย
ฉันตายแล้ว
เวรกรรมไม่นะ
เอาเดินมาดิ
ผมลงมาแล้วผมเนี่ยมันลอยอยู่ตรง
โอ
อยู่
้
อยู่กับพื้น
my gosh
กำลังจะตายแล้ว
เฮ้ย มันบายได้พี่
เย่
เอ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วเฮ้
พี่บายเหรอ?
ใช่พี่เอง
เอ้ยซื้อไม่ได้วะทำไมวะ
มันจะซื้อได้ตอนสุดท้าย เฮ้ยจุ๊บแจงตอนนี้เหมือนกระจกเราบั๊กอยู่อะ
เฮ้ยตะกี้มันบั๊กว่ะ
หายยังหายยัง
ยังดำดินอยู่เลย
ไม่บั๊กนะ พี่เดินดิ
หรือเปล่าวะ
หายแล้ว
รอพี่กิตพี่ไม้ก่อนมาเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยฉันว่าหลังจากที่พวกเราส่งกระจกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมือเราจะยาวมากเลยเราเหมือนเปรตเลยเนี่ย
ใช่
ใช่
ไป
ไปคนละฝั่งเด
ด้วยคิวามที่พวกเราเป็นมืออาช
นฮึบ
เออี
พเราไม่จำเป็นต้องมีจังหวะในหัวใจ
อย่างเร็วอย่างเร็วอู้อู้อู้บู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 
เราสามารถลิงก์ลิงก์กันได้เลยเขาเรียกว่าเป็นการเชื่อมจิตเอ้
เราเก่ง เราเก่งมากอันนี้อะไรเนี่ย
เชื่อจิต
อุ้ยมาถึง checkpoint
อุ๊ย checkpoint สี่
checkpoint สี่วู
ที่สี่แล้ววู้
โอ้ยสี่
้
ข้างหน้ามีการทำถนนกันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าฉันก็ไม่หวั่นหรอกนะเดี๋ยวดูดิมีรถผ่านมาแค่คันเดียวเองจุ๊บแจงระวังนะปึ๊บปึ๊บไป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 เอ้ย
เราตั้งขบวน เราตั้งขบวน เราตั้งขบวนไป
ไว้
เอ้ยกระโดดหน่อยเอ้
ๆๆๆอุ๊ย
อ้า
ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยฉันโดนกระเด็นไปนิดหน่อยอะหมุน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 
ชิล ๆ ๆ ไป ๆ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  เพื่อน
Wrecking Ball
รอ ๆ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  ไป ๆๆ
ไปสิครั
ๆ ๆๆ รอ ๆ
บรอ
ไปเล
ให้เดี๋ยวเอา
ก่อนรอก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ย
มาตรงนี้เลย
เอ้ยกระโดดนิดนึงสร้างความน่าตื่นเต้น
เอาไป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 
โอ้โฮเดี๋ยวๆ
เฮ้ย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 ฉันเกือบไม่เห็น
ๆ ๆ ๆ
เอาไปไปโอ้โหอย่างไว
ไม้กั้นนี่แหละ
ไปไปเพื่อนไป
ไปเลยไหม
ไม้กั้นอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดินตามเดินตาม เดินตาม
ตอนนี้แพไม้ของเราเป็นแบบว่าแพห้าอันนะจ๊ะทุกคน
โดดๆๆ
ถอยก่อนถอยก่อน
ระวังให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยก่อน
ดีๆ
พร้อมนะ โดดไป
ด้านล่างมีจระเข้ด้วยจระเข้ตกลงไปโดนจระเข้งาบนะ
ตัวจระเข้
ไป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 
จ๊ะ
จระเข้ไม่กลัว กลัวหลุมเนี่ยแหละ ขี้เกียจเดินใหม่
ฉันก็กลัวเหมือนกันอะเออเออฉันกลัวกระจกฉันลงไปแทงข้างล่างอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเราจะเน้นความปลอดภัยนะคะผม
ฮึบ ไป
ฮัลโหล
ปึ๊บเรียบร้อ
ว้าว เรานี่มันเทพจริง
ย
ๆ โอ้โฮ ดูอันนี้ดิ เราต้องตั้งขบวนอะเพื่อน
ยูฮู
ตั้งดีๆตั้งดีๆ
อา ๆนายเดินไปดิ
ครั้งนี้รู้สึกว่ามันจะมาเร็วขึ้นแล้วก็ถี่ขึ้นนะจุ๊บแจง
เดี๋ยว ๆ ๆๆ ๆนายตั้งขบวนดี
โอ้เราต้อง
ๆ ให้มันตรงดิ
ตั้งขบวนก่อนตะกี้อยู่บน
ฉันตั้งอยู่ฉันตั้งอยู่เฮ้ย
เดี๋ยวผ่านปุ๊บ
ไป
ไป รอๆ
อ้าวจุ๊บแจง
ๆอ้าว
จุ๊บแจงโดนที่กั้น
จุ๊บแจงโดนไป
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กัน ฟาดหัวแตก
รอรอรอไม้กั้นรอไม้กั้นเออ
โอ้
เอาไปไปไปอ่ะหยุดหยุดหยุดเอาไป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 อ่ะหยุดหยุดหยุดอ๋อไม่ง่ายว่ะ
ย มาจุ๊บแจงมาเอ้ยเอา
เอาเราโดนไม้กั้น
<laughs>
นายอย่าไปโดนไม้กั้นดิ
โถ่อะไรวะน่ะ เป็นพันแล้วนะโรบักอะ
โอ้โหนึกว่าจะไม่เยอะอะไรนะไม่ยากนะ
อย่าโดนไม้กั้น อย่าโดนไม้กั้น ใจเย็นใจเย็น
อ่าอ่าอ่าใจเย็นใจเย็นมือแหลมมือแหลมมือแหลม
รอ ๆ ๆๆ ๆ มือนายหรือเปล่า
เฮ้ย ไป
เอาเข้าไป ไปก่อน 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 รอ ๆ ๆ อ้าว
เอ้า รอ
โดนอะไรอ่ะ
ทำไมไม่มาอยู่ตรงนี้ล่ะ
ก็รอเป็นเส้นตรงก่อนดิ รอเป็นเส้นตรงก่อนดิ
เดินก็ผ่านแล้วเนี่ย
อีกอ่ะ
ห่วย
อารอนะรอเป็นส้นเส้นตรงใช่ไหม
ห่วยเอียง
มืออย่าแหลม มืออย่าแหลม
มันทำไม่ได้มันทำไม่ได้อ่ารอรอนะไปไป
รอไปเถอะ มารอเป็นเส้นตรง รอเป็นเส้นตรง อ้าว แล้วนายไปชน
ไอ้ไม้กันนะไม้กัน ไอ้บ้าไอ้ไม้กัน ฮึบฮึบ ฮึบ เอ้ยใจเย็นใจเย็นเอฟ
เออไปไปไปทีละคนนะ
เอฟ เอฟ เอาละ
โอ้
โอ้
จุด checkpoint ที่สี่ที่เป็นอุปสรรคที่ค่อนข้างจะสูงแล้วก็วิบากกว่า
โอ้ ยาวมาก
โอ้โฮ
เดิมแล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยมันลื่นมันลื่นมันเป็นแบบหิมะ
ผมว่าจะ
นิดหน่อยหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่มัน
ไม่หิมะไม่
ไม่
เป็นแค่สีขาว
หิมะ
แค่เส้นเล็กมันแค่เส้นเล็ก
ไม่ลื่น แค่สีสีที่ขาว
สล็อต นายขอ ฉันขอร้องล่ะ นายเดินดี ๆ หน่อยนะ
ฉันเดินดีอยู่แล้วอ่ะฉันมีเดินไม่ดีด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยทำไม advance ป่ะ advance ป่ะ advance
ยังไงอะ
เราต้องเอ้ย
ไปไปดิกลัวอะไร
เฮ้ยจุ๊บแจงเราเอาแบบเขาบ้างดิ
แป้งไป
advance
เออโอ้โหอย่างง่าย
ใจเย็นรอฉันก่อน เอ๊บไปไป
เฮ้ยหมู่บ้าน
จุ๊บแจงไปก่อนเลย
หนึ่งสอง
นู้
ฮึบ
เฮ้ยเราเราจะโดนต่อยไหมเนี่ย
เอ๊บโอเค
เก่งมากค่
แล้วนี่อะไรเนี่ย
โอเคเดินเดินเดินดูเลย
ะ
โอ้ประชา
เดินดูเลย
เฮ้ย ๆระว
ชนเอ้ยพวกเราอัยากพวกเราอยากทำลาย
ง ๆ ๆ
อ้าวโอ้ยอะไรวะเนี่ย
กระจก โดนตบอีกแเฮ้ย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 กันไว้อย่าให้มันเข้ามา
วู
กระเด็นไปนอกฉากเลย
อย่าให้มันมา ดูเหมือนว่าพวกประชาชนนี่มันไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับเราสักเท่าไหร่นะเพราะว่ากระจกเราอาจจะสวยงามไงพวกเขาไม่อยากทำบาปทำกรรมกับ
เอา
เกิดไหนเนี่ย
ปลาการ์ตูนน่ะ
แล้วตรงไหนอ่ะเฮ้ยเวอร์หนึ่ง
เมาอะ
อ่ะฮะ
เป็นบ้า
เอายังไงอ่ะ
เฮ้ยพี่ไม้นายหลุดไป world หนึ่งเลยเหรอไม่เอาไม่เอาเราจุ๊บแจงเราเรารีบเรารีบไปเถอะ
เอาไม่ใช่เอาเอา เออ
ไปรีบไปรีบไปรีบไป
เดี๋ยวเรา bug เดี๋ยวเรา bug เฮ้ย
เราเรา เราไป checkpoint ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชูสูงสูงชูสูงสูง
ไหนอีวะ
รอรอรอเพื่อนรอ
เออเออระวังระวังระวังมาแล้วมาแล
เอ้า
ไปไปไปไ
้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้ตะกี้เขา
ป
เฮ้ยพวกนาย
เขาอยู่นั่นไหนเอ้า
เออ
พวกเรามาแล้วจ้าอ้า
สวัสดี
สวัสดีอ้าว
อ้าว โดน
ฉัน save
อ้าว
กล่อง
แล้วฉัน save แล้วฉัน save แล้วแค่นั้นแหละ
มีคนโดนกล่อง
ตกลงเราไม่ได้มาเบอร์หนึ่งเรามาจุด save จุด save หน้า
ฉันบอกแล้วฉันอยู่กับสล็อตนี่คือตายบ่อยมาก
จบเบอร์หนึ่ง สวัสดี ไป
เป็นพัน Robux
<laughs>
ไปเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
พวกนายเล่นแบบโยนเกมเกินไป
ใครใครโยนเดี๋ยวก่อน
นายเห็นฉันมี
นาย
Robux
ใครโยน
นั่นแหละ
เยอะนายเห็นฉันมี Robux เยอะนายก็เลย
นายนั่นแหละโยน
troll ฉันรู้
ใครเป็นคนตกฉันถามก่อนเฮ้ย complete
เฮ้ย ทุกคน
เฮ้ยจบแล้ว
แล้วแล้วตอนนี้เราก็สามารถมาถึงบ้านของมหาเศรษฐีนี่นี่มหาเศรษฐีแล้วเหรอถามจริง
โอเค
เอาไปเอาเอาไปวางไปวางเลย
ไหนอะ
มาเราเอากระจกไปวางดีกว่าติ้งน้องติ้งน้อง
นี่ครับ
ว่าไงครับ
สวัสดีครับเรากระจกมาส่งครับผม
จะบอกว่าเมื่อกี้ผมโดนตบมาถึงนี่เลยแต่ผมไม่ไม่รู้
คุณมหาเศรษฐีครับมารับของหน่อยครับโอ้โทษทีนะพอดีว่าฉันไม่ได้สั่งอะอะ
รับหน่อยครับ
อ้าว
อ้าว
อะ
อ้าว
ฮะ
เอาแมวแมวไปโดนโดน
อะไร
Shopee เหรอครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
แมวสั่ง
จุ๊บแจงอันนี้มันใช่บ้านเลขที่หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดสี่ห้าหรือเปล่า
วันนี้หนึ่งหกอ่ะเพื่อน
อ่ะอ้าว
อ้าว
งั้นหมายความว่า จี พี เอส เอาพวกเรามาผิดที่แล้วเนี่ย
โอ้
มันมีเพจเฮียตรงนี้อ่ะ
โอ้ฉันก็ว่าแล้วเชียวบ้านมหาเศรษฐีอะไรหลังเล็กกระตุยนี่โอ้ย
บ้านสีลุงเนี่ย
สวยแล้วสวยแล้วโอเคค่ะก็ถือว่าพวกเรานะคะมาถึงที่ถึงแม้ว่าจะเป็นที่ที่ผิดก็ตามและเกมนี้นะคะก็ยังมีเป็น World สอง World สาม World สี่ รอการอัปเดตมาเรื่อยๆและถ้าใครชอบเกมนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye
ดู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 
บ๊ายบา
บ๊ายบ
bye
ยโยนของไปเล่นคนเดียวเหอะฉันอยู่ตรง
าย
แขนยืดแขนยืดแขนยืด
นี้แหละ เปิดประตูมาเอาของ
เฮ้ยอย่างน้อยก็รับของไปเถอะนะ
เอาไปเลยเอาหัวติด
ไม่เอาไม่มีตังค์หรอกนะอ้าวอ้าวพี่กิต
ติดไปแล้ว
เฮ้ยพี่กิตกลายเป็นหน้าต่างให้บ้านเขาเลยแล้วกัน
โอ้
ประตู
bye bye จุ๊บจุ๊บ